สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำถุงตัง แบบง่ายๆ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ทำง่ายแต่น่ารักดี แล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดสังวาลนะคะ อันนี้ใช้ปืนกาวยิง สีริบบิ้นเลือกตามใจชอบได้เลย แต่เนื้อริบบิ้นให้ใช้แบบบางๆหน่อยนะคะ อย่างอันนี้จะใช้ของตาระฆังนะคะ เวลาทำปากถุงตรงนี้ค่ะ มันจะได้ ตั้งสวยๆ ถ้าเนื้อแข็งมันจะแบนนะคะมันจะแบะออก ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 22 นิ้ว 4 เส้นค่ะ ริบบิ้นนะคะ พับครึ่ง ตั้งฐาน 4 ค่ะ เส้นแรกตั้งเส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง เส้นที่ 4 คล้องเข้าห่วงด้านซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นด้านบนเอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง จากนั้นทำฐาน 8 ค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น บีบบีบให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นหยิบขึ้นมา 4 เส้นค่ะ 1 2 พาดไป 3 พาดไป แล้วก็ 4 พาดไปค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมา ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมี 4 เส้นเหมือนเดิม ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้ จากนั้น 4 เส้นนี้ค่ะ เส้นแรกปล่อยลงก่อน ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกนะคะ เข้าห่วงแรกออกห่วง 2 สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วง 2 ออกห่วง 3 สอดลอดเบี่ยงไปเลย จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ กระชับดีแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านเราจะจับคู่ริบบิ้นกัน มีทั้งหมด 8 เส้นนะคะ ขยับ ให้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตั้งฉากกับเราแบบนี้ แล้วเลือกจับคู่แบบนี้นะคะ เส้นนี้ก็คือให้มันชิดกับสี่เหลี่ยมฝั่งนี้ อันนี้เป็นคู่ที่ 1 นะคะ คู่ที่ 2 ก็ เรียงมาเลย นะคะ ให้มันตรง สี่เหลี่ยมตรงนี้ ดูแค่คู่แรกก่อนคู่ถัดมาเราก็เรียงมาได้เลย จากนั้นนะคะ เราก็หยิบเอาคู่แรกมา บิดริบบิ้นแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าตารางนี้ค่ะ สอดเข้ามา นี่นะคะ ค่อยๆดึง มันก็จะเป็นบ่าถุงละจะเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เอาคู่ของมันตามเข้าไปค่ะ สอดตามเข้าไปเลย มันจะออกใต้เส้นนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ขยับค่ะ ทำมุมที่2ดึงริบบิ้นนิดนึงให้มันกระชับ คู่ที่2ค่ะ ทำเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นสอดมาเลย แล้วก็ตามมาค่ะ เส้นซ้ายก็ตามมา แล้วก็ดึงค่ะ ได้มุมที่2ขยับ ทำมุมที่3เส้นนี้ก่อน เส้นบนนะคะ ตามด้วยเส้นซ้าย แล้วก็คู่สุดท้ายแล้ว คู่สุดท้ายก็เหมือนเดิม เอาเส้นบนสอด เส้นซ้ายก็สอดตามมา ได้แล้วค่ะ ก็จะได้เป็นทรงถุงแล้ว ริบบิ้นก็จะมาอยู่ตรงกลาง ทั้ง4คู่นะคะ จากนั้นเราตัดริบบิ้นให้มันเท่าๆกัน ริบบิ้นเท่ากันแล้วนะคะ เราจะทำปากถุง โดยที่เราจะเริ่มจากมุมนี้ มุมซ้ายนะคะ หยิบอันนี้ออก ขยับหลบนิดนึง เราก็หยิบคู่นี้มา บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดไปข้างหลังอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ จับเส้นซ้าย บิดไปข้างหลัง แล้วก็บิดไปข้างหลัง แล้วก็สอดเข้าใต้เส้นนี้เลยค่ะ ใต้คู่นี้พอสอดเข้ามาริบบิ้นก็จะทะลุฝั่งนี้เลย ดึงมา2เส้นคู่นะคะ นี่ค่ะ ให้ปากถุงมันตั้งลักษณะแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ขยับให้ริบบิ้นตรงนี้มาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วเราก็บิดเหมือนเดิม บิดหลัง บิดหลัง สอดใต้ช่อง ดึงมาเลย ขยับมุมที่3ค่ะ บิด บิด สอด มุมสุดท้ายค่ะ เหมือนเดิม บิด บิด แล้วก็สอดเข้าใต้กลีบแรกเลย นี่ค่ะ ได้ปากถุงแล้ว ขยับ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นค่ะ นับ 1 2 3 แล้วสอดเลย ได้แล้วนะคะ ก็ตกแต่งด้วยเม็ดสังวาลเลย เอาปืนกาวยิง แปะเข้าไปค่ะ แล้วก็วิธีใส่เหรียญนะคะ ก็พลิกคว่ำลงแล้วก็สอดลอดเบี่ยง แบบนี้ได้เลยค่ะ